เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยซัดตรงคอมมูนี่แหละ ซัดตรงคอมมูนี่แหละ ซัดตรงคอมมูนี่แหละทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย นั่น
เรื่องอะไรเลยกู
เฮ้ยต้องมีคนตรวจจับแล้วนะ
กัน
จะตั้มเลยนะกูไม่สนกูตั้มเลย ตั้มเลยกูตั้มเลยกูตั้มเลย ตั้มเลยกูตั้มเลยตั้มเลย
ไปพูดกันเยอะมากเลย
เอ่อคือ
ศพอยู่ที่ไหนครับพี่
ดับเชฟ
ศพ dropship
ผมมีข้อมูลครับผมเดินลงมาครับเข้า med bay
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม
แล้วก็ report ขึ้นครับนี่
ศพ dropship
เฮ้ยจะไม่มีอะไรจะพูดก็กด skip กูจะได้ฆ่าต่อ
What What the fuck
จริงอ่ะ
อุ้ย เออ ผมกดสมัคร supporter แล้วเอ้ยผม พี่บอด ทำไมวิ่งออกจากศพครับ
ตรงไหน
แอดมินครับ
ผมไม่ได้มาจากทางนั้นผม engineer มุดท่อออกมาแล้วก็เดินขึ้นมาเลย
นั่นแน่ เฮ้ยไม่มี report ขึ้นจริงเหรอพี่
พี่
ไม่ได้อ่ะก็เมื่อกี้เราสวนกันถูกไหมพี่บอด
อ่าใช่ใช่
สวนเสร็จปุ๊บผมก็กด report เลยไม่เกินไม่เกิน ศูนย์จุดห้า วิผมสวนพี่ปุ๊บผมกด report เลยอ่ะ
โอเคเว็บนี้ก็สงสัยบอทเป็นคนฆ่าแลมตันนะ
คิดว่าน่าจะ ไม่มีโจ๊กเกอร์อ่ะใครจะเดินผ่านศพอ่ะเอาอะเอาดิเออ
ตอนผมตอนผมเดินผ่านไม่มีนะ
ไม่มีโอ้โหพี่ ศูนย์จุดห้า วิผมฆ่าไม่ได้พี่
พ่อบ้านเดินเข้าไปแอดมินกับพี่ลำตันจากประตูขวาก่อนที่ commu จะดับบอดวิ่งทะลุออกฝั่งซ้ายพอวิ่งผ่านไปทางซ้ายเสร็จตอนนั้นมัน commu มีการปิดมีพี่ต้องเป็นคนเข้าไปแก้ commu แล้วผม
ผมฆ่าน้องออมมาไม่ได้ฆ่าลำตันโอ้โห
แล้วพี่ลำตันตายได้ไงอะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ฆ่า
มาไปตรงไปกับพี่ลำตันไม่ใช่เหรอ
โอ้โหสภาพกูฆ่าน้องออม ไปฆ่าน้องออมมาโอ้โหแล้วพี่บอลเดินผ่านศพ
บอทกันละกันแค่นั้นแหละแน่นอนหนึ่งคนจบ
อะไรวะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยซัดตรงคอมมูนี่แหละ ซัดตรงคอมมูนี่แหละ ซัดตรงคอมมูนี่แหละทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย นั่นไง
โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน
เรียบร้อยเด็กแว้น
เห็นนะ เราต้องเอาคนที่ใช่ออกไปก่อน
ปาดเขาให้
คนที่ใช่
พี่ไวเห็นไหม
ไม่ผมผมเป็นผมเป็นตำรวจนะผมปาดพี่บอดเมื่อกี้เลย
เห็นเห็นเห็นแล้วไปปาดบอกทำไมบ้าน
ก็เป็นตำรวจนะเขาเดินผ่านศพขนาดนั้นไม่มีโจ๊กเกอร์ skip ได้ skip ได้ skip ได้
ไม่คลิปอ่ะโอ้
กิฟไม่ได้ไม่กิฟอ่ะเอาเอาชัวร์เอาพ่อบ้านออกก่อนดีกว่าเขาเหลี่ยมเยอะ
โอ้โหแต่พลาดจะให้กูเล่นเลย
หายเหลี่ยมเยอะเกิน
เฮ้ยมีมีตายคนหนึ่งนะเนี่ยพี่ต้องตาย
ขมูเสร็จ ปาดเสร็จแล้วก็ ตัดขโมยอีกรอบหนึ่งเป็นขมูแฟก
อ๋อ
อ่าเฮ้ยผมแต่ผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจผมเป็นคนฆ่าเอง
อ๋อ เอาพ่อบ้านก่อนนะไม่ไหวแล้ว
เพราะว่า ผมไม่สามารถโกหกได้เพราะพ่อบ้านเป็นก็ถือว่าซวยแล้วกันนะเพราะว่าปาดเสร็จแล้วขมูมันตัดอีกทีไงถือว่าซวยแล้วกันพ่อบ้านนะผมไม่รู้
ไปแล้วแหละไปไหวแล้วทุกคน
เพราะมันเห็น
ไปไหวแล้วแหละไม่ชนะแหละ
อะไร
เป็นที่แล้วพ่อบ้านก็ไปน้องออมน้องออมก็ตายโอ้โหที่ผาย เอ้า
เอา รู้หรือยังว่าผมเป็นอะไร
อ้าว
เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
แสดงว่าพี่ขวดอะเป็น swapper ทุกคนพี่ขวดเป็น swapper ถ้างั้นอะ จะไหวปะวะทุกคนไหวปะคิดว่าไหวปะ คิดว่าไหวปะ เฮ้ยจะมีไอตัวเผาไฟอยู่หรือเปล่าด้วยประเด็น กลัวมีตัวเผาไฟอยู่อะดิ เออสวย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  สวย โอเคสวยไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเราทุกคนไม่มีใครเห็นเรา ไม่มีใครแก้เลยทุกคนเขาหาศพกันอยู่ เฮ้ย ไม่มีใครแก้เขาหาศพกันอยู่ทุกคน เฮ้ยเร็วเร็วเร็วจะชนะแล้วสาม สอง อือ เย้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย